ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบ สายเลือดที่รวบรวม ดินแดนต้นกำเนิด หลัวเฟิงเดินเข้าไปในห้องอันเงียบสงบของคฤหาสน์ถ้ำ เบื้องหน้าเขาคือ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล กาลอวกาศอันสมบูรณ์ รักษาอัตราเร่งเวลาเป็นล้านเท่า หลัวเฟิงพูดเบาๆ ทันใดนั้นการไหลเวียนของเวลาในกาลอวกาศนี้ก็เปลี่ยนไปในโลกภายนอกหนึ่งวินาทีที่ผ่านไปเท่ากับหนึ่งล้านวินาทีในนี้ หลัวเฟิงยิ้มทำความคุ้นเคยกับหน้าที่อื่นๆอีกมากมาย หน้าที่หลายอย่างของคฤหาสน์ถ้ำถูกจัดเตรียมโดยเหล่าขุนนาง เหล่าขุนนางทุ่มเทความพยายามอย่างมากในดินแดนต้นกำเนิด เส้นทางการฝึกฝนของข้าไม่ได้ยืมมาจากมรดกใดๆ แต่จำเป็นต้องศึกษาสายเลือดหุนหยวนและวัสดุจากศพมากมาย หลัวเฟิงเริ่มลงมือสำรวจสายเลือดหุนหยวน ทั้งหมดที่ค่ายผู้ฝึกฝนครอบครองอยู่ที่นี้ ในดินแดนต้นกำเนิดและสายเลือดหุนหยวนทุกสาย สามารถสังเกตได้ทั้งหมด มากมายขนาดนั้นเลยเหรอ หลัวเฟิงรู้สึกตกใจเล็กน้อย สายเลือดหุนหยวนระดับต่ำกว่า แปดร้อย ล้าน สายเลือดหุนหยวน ระดับสูงกว่า ห้า ล้าน สายเลือดหุนหยวนระดับโลกกว่า สามหมื่น สายเลือด และวัตถุดิบจากศพที่เกี่ยวข้องทั้งหมด พร้อมให้สังเกต ค่ายสิ่งมีชีวิตหุนหยวน โดยกำเนิดได้บันทึกสายเลือดหุนหยวน ระดับต่ำไว้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สายเลือดหุนหยวน ระดับสูง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสายเลือดหุนหยวนระดับโลก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่บันทึกไว้โดยเจ้าแห่งแสงดวงดาว หลัวเฟิงตกตะลึง เผ่าพันธุ์หุนหยวนระดับโลกกว่า สามหมื่น เผ่าพันธุ์ และทั้งหมดถูกบันทึกไว้เหรอ ผู้อาวุโสแสงดวงดาว ผู้นี้สังหารสิ่งมีชีวิตหุนหยวนระดับโลกไปกี่คน หลัวเฟิงคิด สิ่งมีชีวิตหุนหยวนระดับโลกจำนวนมากล้วนเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน เช่นเดียวกับค่ายสิ่งมีชีวิตหุนหยวน โดยกำเนิดเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุด คือเผ่าอสรพิษยักษ์อนันต์ ซึ่งมีรายงานว่าสิ่งมีชีวิตหุนหยวนระดับมากกว่าสิบคน และบรรพบุรุษระดับโลกมากกว่านั้นอีก นี่แสดงให้เห็นว่าจำนวนบรรพบุรุษระดับโลกที่ถูกค่ายผู้ฝึกฝนสังหารนั้น น่าสะพรึงกลัวเพียงใด ไม่น่าแปลกใจที่สถานที่อย่าง ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ซึ่งมีบรรพบุรุษระดับสูงเพียงสองคนเฝ้าอยู่ กลับมีศพหุ่นหยวนระดับโลกถึงเจ็ดศพ จำนวนนี้มากมายมหาศาล ไม่น่าแปลกใจที่ดวงตาแห่งชีวิตและความตาย ต้องการเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนเพื่อแลก หลัวเฟิงคิดเมื่อตระหนักว่าศพหุ่นหยวนระดับโลกนั้นมีอยู่ทั่วไปในค่ายผู้ฝึกตนทั้งหมด ยิ่งสงครามระหว่างสองค่ายรุนแรงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีศพมากขึ้นเท่านั้น บันทึกโดยผู้อาวุโสแสงดวงดาวเป็นหลัก หลัวเฟิงเข้าใจถึงความสำคัญของคำพูดนี้ดี ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนต่ำกว่าระดับบรรพกาล สายเลือดหุ่นหยวนระดับสูง สายเลือดหุ่นหยวนระดับโลก ล้วนถูกบันทึกโดยผู้อาวุโสสตาร์ไลท์ แม้แต่สายเลือดหุ่นหยวนระดับต่ำจำนวนนับไม่ถ้วน ก็ถูกรวบรวมไว้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่างเป็นเทพสังหารที่น่าสะพรึงกลัวเสียจริง ผู้อาวุโสสตาร์ไลท์ผู้นี้ต้องช่างน่าเกรงกลัว แน่นอนผู้อาวุโสสตาร์ไลท์ก็อดทนมากเช่นกัน รวบรวมสายเลือดหุ่นหยวนระดับต่ำอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ขอสังเกตการสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลก ราชาแห่งสายน้ำมืดมิดก่อน หลัวเฟิงส่งคำขอสังเกตการผ่านกำไล และทันใดนั้นพื้นที่อันกว้างใหญ่ของห้องอันเงียบสงบแห่งนี้ก็เผยให้เห็นสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลกอย่างครบถ้วน ภาพลวงตาอันยิ่งใหญ่ของสายเลือดปรากฏขึ้นในห้องอันเงียบสงบ ลวดลายลับภายในสายเลือดทุกชั้นถูกแสดงออกมาอย่างเต็มที่ ราชาแห่งสายสายน้ำมืดมิดเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก ปริศนาแห่งชีวิตครอบครอง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปริศนาแห่งการทำลายล้างครอบครอง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปริศนาแห่งสสารปริศนาแห่งเหตุและผลและปริศนาอื่นๆหายากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีทั้งหมด สิบเก้า ปริศนา ฐานข้อมูลมีรายละเอียดเกี่ยวกับสายเลือดราชาแห่งสายสายน้ำมืดมิด ซึ่งสามารถช่วยหลัวเฟิงให้เข้าใจและเข้าใจได้ สายเลือดและวัตถุดิบทั้งหมดของทุกสิ่งที่บันทึกไว้ในดินแดนต้นกำเนิดสามารถสังเกตได้ หลัวเฟิงถอนหายใจ ความสำคัญของดวงตาแห่งชีวิตและความตายและหนังสือแห่งปัญญาลดลงอย่างมาก ค่ายฝึกฝนไม่ได้บันทึกสายเลือดระดับบรรพบุรุษใดๆเลย หลัวเฟิงสังเกตเห็นจุดนี้ ตามข้อมูลเบื้องต้นในฐานข้อมูล สายเลือดบรรพบุรุษมีพลังหุนหยวนที่ไร้ขีดจำกัดในระดับสูงสุด จนกระทั่งทุกวันนี้ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตใด สามารถดึงสายเลือดระดับ บรรพบุรุษออกมาได้อย่างสมบูรณ์ แม้แต่เจ้าแห่งในกู่ก็ยังทำไม่ได้ ดินแดนต้นกำเนิดยังมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายวัตถุอีกด้วย หลัวเฟิงค้นพบจุดนี้ ตราบใดที่เป้าหมายถูกล็อกไว้ และเป็นสิ่งที่ตายแล้ว มันก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ไกลสุดขอบฟ้า ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่แลกเปลี่ยนสมบัติแห่งห้วงอวกาศอันไร้ขอบเขต สมบัติเหล่านั้นจะถูกเคลื่อนย้ายไปยังภายในทวีปต้นกำเนิด โดยตรงจากระยะไกลสุดขอบฟ้า มันคือเทคนิคนี้ แต่มันจำกัดอยู่แค่เพียงวัตถุไร้ชีวิต สิ่งมีชีวิตใดๆที่ต้องการเคลื่อนย้ายในระยะไกลสุดขอบฟ้า จะต้องเผชิญกับผลกระทบอย่างรุนแรง เทเลพอร์ตหอคอยดวงดาวดวงตาแห่งชีวิต และความตายหนังสือแห่งปัญญา และกระบี่สายฟ้ามารวมกันที่นี่ หลัวเฟิงคิดในใจ รู้ดีว่ามีเพียงดินแดนต้นกำเนิดเท่านั้น ที่เขาจะวิจัยหอคอยดวงดาว และกระบี่สายฟ้าได้ดีกว่านี้ ในเมืองหูหยางในห้องเงียบสงบของคฤหาสน์ท่านเจ้าเมืองบนทวีปต้นกำเนิด อวตารของหลัวเฟิงคนหนึ่งเฝ้ามองหอคอยแห่งดวงดาว ดวงตาแห่งชีวิต และความตายหนังสือแห่งปัญญา และกระบี่สายฟ้าอยู่ตรงหน้า เสียงหึ่งหึ่งทันทีที่สมบัติทั้งสี่นี้ถูกล็อก พวกมันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลัวเฟิงมองดูภาพนี้ ปริภูมิบรรพกาลอันไร้ขอบเขตนั้นกว้างใหญ่ไพศาล แต่ผู้อาวุโสแสงดาวมีความเชี่ยวชาญด้านการอวกาศสูงส่งเกินไป และวิธีการเทเลพอร์ตวัตถุในระยะทางอันไร้ขอบเขตนี้ถูกสร้างขึ้นโดยผู้อาวุโสแสงดาว ฟู่ หลัวเฟิงเดินออกจากห้องอันเงียบสงบ ยืนอยู่บนศาลาของคฤหาสน์เจ้าของเมือง มองออกไปนอกทวีปต้นกำเนิด หากฟ้าถล่มลงมาผู้ที่อยู่สูงย่อมแบกรับภาระหนัก แต่ในทวีปต้นกำเนิดปัจจุบันหลัวเฟิง คือผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุด แม้แต่บรรพบุรุษของทั้งสองประเทศ ก็ยังเชื่อฟังคำสั่งของหลัวเฟิง สถานการณ์สงครามเลวร้าย แม้แต่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็อาจต้องสูญเสียดินแดนส่วนใหญ่งั้นเหรอ กรณีที่เลวร้ายที่สุดคือการสูญเสียดินแดนทั้งหมดไป หลัวเฟิงรู้สึกถึงกดดันอย่างหนักหน่วง นี่คือบ้านเกิดของเขา ครอบครัวและมิตรสหายเพื่อนร่วมชาติ สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนต่างเจริญรุ่งเรืองและอาศัยอยู่ที่นี่ หากกลุ่มโลกมืดล่มสลาย ดินแดนแห่งต้นกำเนิด บ้านเกิดของเขาจะตกเป็นเป้าหมายต่อไป แล้วสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโลกต้นกำเนิดถูกทำลายล่ะ แม้จะมีสิ่งที่เรียกว่าแผนการอพยพ แต่ดินแดนต้นกำเนิดนั้นกว้างใหญ่ไพศาล และจำนวนสิ่งมีชีวิตที่เขาสามารถนำติดตัวไปด้วยนั้น ย่อมมีจำกัดอย่างแน่นอน เมื่อเผชิญหน้ากับค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดทั้งหมด เพื่อพลิกกระแสเพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนแม้ว่าข้าจะกลายเป็นบรรพบุรุษระดับโลก มันก็ไร้ประโยชน์ หลัวเฟิงเข้าใจเรื่องนี้อย่างดี เพียงแค่ต้องดูว่าค่ายผู้ฝึกฝนได้สังหารสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกไปกี่คนก็เข้าใจได้ หุ่นหยวนระดับโลก ซึ่งน่าจะมีจำนวนเป็นพันเป็นหมื่น จะถูกส่งไปตายต่อหน้าเจ้าและบรรพบุรุษเท่านั้น การได้เป็นเทพเจ้าเท่านั้น จึงจะส่งผลต่อการต่อสู้ได้อย่างแท้จริง หลัวเฟิงคิดในใจ ดินแดนต้นกำเนิดเกาะต้นกำเนิดภายในห้องเงียบสงบ หลัวเฟิงมองดูสมบัติทั้งสี่ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า คือหนังสือแห่งปัญญากันเถอะ หลัวเฟิงครุ่นคิดพลางสื่อสารกับดินแดนต้นกำเนิด หนังสือแห่งปัญญาสามารถวิเคราะห์ทุกสิ่งได้ แต่ความสามารถในการวิเคราะห์ของดินแดนต้นกำเนิดนั้นแข็งแกร่งกว่าหนังสือแห่งปัญญาเสียอีก หลัวเฟิงมีอำนาจที่จะดูสายเลือดและวัตถุดิบหุ่นหยวนทั้งหมดได้โดยไม่มีข้อจำกัด เขาคือหนังสือแห่งปัญญาและได้รับคะแนนสะสม สองแสน คะแนนคืน ดวงตาแห่งชีวิตและความตายช่วยให้ข้าผู้ซึ่งมีชีวิตอยู่ในกรงถักได้มองเห็นมุมมองภายนอก หลัวเฟิงเก็บดวงตาแห่งชีวิตและความตายที่ปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเขา ด้วยความสามารถในการสังเกตในปัจจุบันของข้า มันน่าจะเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงส่วนใหญ่ หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงความก้าวหน้าของตนเอง อีกด้านหนึ่งเขาเข้าใจเส้นทางชีวิตและความตายครึ่งหนึ่งของหุ่นหยวน ซึ่งทำให้ดวงตาแห่งชีวิตและความตายสามารถใช้พลังที่แข็งแกร่งขึ้นได้ ในทางกลับกันจิตวิญญาณของเขาก็บรรลุออกมาจากกรงถักเช่นกัน ทำให้เขาสามารถเจาะลึกเข้าไปในความสามารถของดวงตาแห่งชีวิตและความตายได้ ความสามารถของดวงตาแห่งชีวิตและความตายนั้นอาจถูกใช้เพียงหนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นในปัจจุบัน แต่กลับถูกสร้างขึ้นมาจากซากศพของสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกที่เชี่ยวชาญด้านการสังเกตการณ์ เพียงหนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์นั้นสูงกว่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงส่วนใหญ่แล้ว หลัวเฟิงสังเกตเห็นร่างเต็มของสายเลือดหุนหยวนระดับโลก ราชาแห่งสายน้ำมืด มิด ที่ลอยอยู่ไกลๆด้วยดวงตาแห่งชีวิตและความตายเขาสังเกตการได้ง่ายขึ้น และละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้น สามารถตรวจจับจุดสำคัญภายในได้ ข้ามีปัญหาในการสำรวจรูปแบบลับที่ลึกซึ้งของเกล็ดเลือด หอคอยแห่งดวงดาวมาโดยตลอด มาทดสอบความสามารถของดินแดนต้นกำเนิดกันเถอะ หลัวเฟิงคิด ดินแดนต้นกำเนิดจงสังเกตร่างเต็มของเกล็ดเลือด หอคอยแห่งดวงดาว หลัวเฟิงยื่นคำขอสังเกตการ ความสามารถของดินแดนต้นกำเนิดเริ่มแทรกซึมเข้าไปในหอคอยแห่งดวงดาว เจาะลึกเข้าไปในเกล็ดเลือดภายในนั้น เสียงกระซิบ นี่คือหนึ่งในสามเกล็ดเลือดของบรรพบุรุษฮุนหยวน บรรพบุรุษว่านซิง ในสงครามครั้งที่สอง ระหว่างค่ายสิ่งมีชีวิตฮุนหยวน โดยกำเนิดและค่ายผู้ฝึกฝน บรรพบุรุษว่านซิงเสียชีวิตในสนามรบ เกล็ดเลือดทั้งสามนี้รู้จักกันในชื่อ เกล็ดอมตะ จนถึงทุกวันนี้ยังไม่พบวิธีที่จะทำลายมันได้ ทั่วทั้งห้วงอวกาศหุนหยวนอันไร้ขอบเขต ยังไม่มีการค้นพบวิธีการใดที่จะตรวจสอบมันได้ทั้งหมด ดินแดนต้นกำเนิดสามารถมองเห็นปริศนารูปแบบลับของมันได้เพียงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หลังจากยื่นใบสมัครหลัวเฟิงก็ได้รับการตอบกลับ ต่อมาเงาเสมือนขนาดมหึมาของเกล็ดเลือดก็ปรากฏขึ้นในช่วงเวลาและปริภูมิอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ครอบคลุมพื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งของผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ ภายในเงาเสมือนขนาดมหึมาของเกล็ดเลือด ลวดลายลับนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น นี่มัน หลัวเฟิงบินเข้าไปในเงาเสมือนขนาดมหึมาของเกล็ดเลือด โดยมีในตาแห่งชีวิตและความตายอยู่ที่หน้าผาก จ้องมองการเปลี่ยนแปลงของลวดลายลับมากมาย นี่มันลึกซึ้งกว่าที่ข้าเคยเห็นมาก่อนมาก หลัวเฟิงค่อนข้างตกใจ แต่น่าเสียดายที่พื้นที่หุนหยวนอันไร้ขอบเขตทั้งหมด ไม่มีทางที่จะมองเห็นเกล็ดเลือด ได้อย่างเต็มที่ แม้แต่ส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซับซ้อนกว่าสายเลือดหุนหยวนระดับโลกมาก ในทางกลับกันหลัวเฟิงกลับรู้สึกมีกำลังใจอย่างมาก ยิ่งเขาสังเกตมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งตระหนักได้ว่าเส้นทางชีวิตหุนหยวนและความตายครึ่งหนึ่งภายในกรงถักจำเป็นต้องเสริมพลังอย่างมหาศาล เพื่อให้เทียบเท่ากับความลึกลับของสายเลือดระดับบรรพบุรุษ การไปถึงจุดนั้นอาจเป็นความหวังที่จะบรรลุเต่าแห่งชีวิต หุนหยวน และความตาย หลัวเฟิงไม่ได้เร่งรีบฝึกฝน แต่รวบรวมข้อมูลจำนวนมหาศาล เพื่อวางแผนการฝึกฝนอย่างละเอียด เขารู้ดีว่าหากไม่มีแผนและทิศทางที่ชัดเจน การฝ่าฝืนกฎด้วยกำลังคงเป็นไปไม่ได้ ผู้ฝึกฝนเต่าหลัวเฟิงข้าคือเฉิงข้าก็มาจากกลุ่มโลกมืดเช่นกัน กลุ่มโลกมืดของเราได้ผลิตชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ชีวิต ยังไม่มีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกเกิดขึ้นเลย สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงมากกว่า หนึ่งหมื่น ชีวิตจากบ้านเกิดของเราต้องการมาเยี่ยมท่าน ท่านพอมีเวลาไหม ชาติกำเนิดระดับสูงนาม เฉิง ได้ส่งข้อความหาหลัวเฟิงอย่างกระตือรือร้น หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่ได้รับข้อความนี้ สำหรับชาติกำเนิดระดับสูงการมาจากกลุ่มโลกเดียวกันนั้น ถือเป็นเพื่อนร่วมชาติ เพราะโลกต้นกำเนิดส่วนใหญ่ไม่สามารถสร้างชาติกำเนิดระดับสูงได้แม้แต่ชาติเดียว ชาติกำเนิดระดับสูงมากกว่าหนึ่งหมื่นต้องการมาเยี่ยมข้าเหรอ หลัวเฟิงสังเกตเห็นว่ามีเพียงเฉิงเท่านั้นที่ส่งข้อความถึงเขาในขณะที่ชาติกำเนิดระดับสูงอื่นๆไม่ได้รบกวนเขาพวกเขาต้องตกลงกันเรื่องนี้ ไม่เช่นนั้นการส่งข้อความนับพันพันครั้งคงจะสร้างความรำคาญ พวกท่านทุกคนอยากพบข้าหรือ หลัวเฟิงตอบอเขาก็ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน การพูดคุยกับเพื่อนร่วมชาติเหล่านี้ ชาติกำเนิดระดับสูงมากกว่า หนึ่งหมื่น ชาติเหล่านี้มีมายาวนาน บางคนอาจมีอายุขัยยาวนานกว่า หยวน เสียอีกความรู้ของพวกเขาในหลายๆด้านน่าจะเหนือกว่าเขา เราเข้าเกาะหุนหยวนไม่ได้ เฉิงตอบ เราเลือกสถานที่นอกเกาะได้ และพวกเราเหล่าวิญญาณหุนหยวนระดับสูงกว่าหมื่นคน จะต้อนรับผู้ฝึกฝน หลัวเฟิงร่วมกัน ตกลงท่านเลือกสถานที่ได้เลย หลัวเฟิงกล่าว ส่วนเวลาประชุมรีบหน่อย เดี๋ยวอีกสักพัก ข้าจะเข้าสู่การหลบภัย เฉิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกโชคดีที่พวกเขาฉลาด และติดต่อเขาทันทีที่รู้เรื่องหลัวเฟิง พวกเขาเข้าใจสิ่งหนึ่งเมื่อได้รู้เกี่ยวกับสติปัญญาของหลัวเฟิง ผู้ฝึกฝนหลัวเฟิงผู้นี้ในฐานะผู้ฝึกฝนระดับปฐมภูมิคนแรกที่ออกมาจากกลุ่มโลกมืด ย่อมเป็นผู้นำของเหล่าวิญญาณหุนหยวนระดับสูงกว่าหมื่นคนอย่างแน่นอน